สวัสดีค่ะ 11 HIGH-LOW Production นำบรรยากาศการเปิดงานประกวดวัวสายพันธุ์อินโดบราซิลชิงแชมป์ประเทศไทย ณ สนามประกวดวัววัดโพเอน ตำบลบางน้ำเชี่ยว อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 29 ตุลาคม 2566 มาฝากทุกท่านค่ะ โดยมีนายสุรสิทธิ์จันอุทา นายอำเภอพรหมบุรี เป็นประธานในการเปิดงาน โดยวันนี้นะคะ ท่านได้ขี่ม้าเข้ามาในงานเพื่อเปิดงานอย่างเท่เลยจ้า
เรียนเชิญท่านนายกวิชาญนะคะ กล่าวรายงานค่ะ
กราบเรียนท่านสุรศักดิ์สุรสิทธิ์จันทา นายอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ กับผมนายวิชาญเทียบศรี นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์เนื้อไทยอินโดบราซิล ต้องขอขอบพระคุณท่านอย่างมาก ที่ให้เกียรติมาเปิดงานในการประกวดวัวอินโดบราซิลชิงแชมป์ในประเทศไทยในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานวันนี้ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรได้ผลิตแม่พันธุ์ได้สู่ออกตลาด และส่งเสริมความเข้มแข็งของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ ส่งเสริมให้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานและให้โอวาทกับพี่น้องประชาชนผู้ร่วมงานขอบคุณครับ
กับผมในนามของพี่น้องประชาชนชาวพรหมบุรีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้มีพระคุณทุกท่านสู่พรหมบุรีด้วยความยินดียิ่งนะครับ ขอยืนยันว่าชาวพรหมบุรียินดีให้ความร่วมมือกับท่านในทุกประการ
เสียงตบมือดัง ๆ ให้กับพี่น้องชาววัวทุกท่านและเสี่ยๆทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาร่วมงาน
และนี่นะคะก็เป็นแค่คลิปช่วงเปิดงานเท่านั้นนะคะ ยังมีคลิปโชว์พ่อพันธุ์ลอดเต็นท์ฟาร์มดัง และคลิปประกวดวัวมาให้ชมกันมากมายเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ กดติดตามเพจและ YouTube ช่อง 11 HIGH-LOW Production เอาไว้เลยจ้า